alagi te blog ka do do pu eh mo pa phi phu kuna sra samati ko do photo ca lik ko dikoga de ka nyo poke le kaci laqua do hege ba ya le tak sot do ta petti no pha ni no ah tak sot kha pa lo da le man na no le ma ha li le ti chok che tak sot ko do no je ka tema di i chodo yu kho asuta ma se chu ko chote a uli no chodo ma se ko do ko chote li ปเตดินเนสเซอเนาะแม่บ้ามตาดูแลอาโคต,ตนเนกวยกลวเราได้เนาะดีสหรัฐห่วงใยสารพิษปนเปื้อนในแม่น้ำกกพูดเผยติดตามใกล้ชิดเครื่อง่ายประชาชนทำหนังสือถึงทูตจีนลงพื้นที่ร่วมแลกเปลี่ยนเตรียมจัดงานปลอยหลวงแม่น้ำกกสายสายรัว่วโขง21็ดมิถุนายนนี้ไปวลาดิานดเนส อาเขามี to, West, ่มอร์โรูกัลุเลเก็อเมริกาแล้อูไวได้เลเวกิเมน่เนาะเอาเวอูดอตาบายุบาบัวดออุดอตาเรตากเล่เละกมาเซกุตากตาเคล่เลยที่โลกโกตบอยากวาคิน่ตะรูเลอโดูเนื้ตาข่ตาอยากะว่าจะดูเนี่ยเวคู่เวทุคู่เวเลคู่เวถาเลาะเก็บหรืออะคุยอู่สิ้นผ่เด เดบวนอลิมบุคัมตะดุลเนตะบลุมมินะอเวดะสุพยาลาอุลหะคุพะลาสิฏฐะภาคเนาะอเวดะถุรโฐเวตอลลัตตะถุรโฐปุณะเวสกุอเวดะตัสสีขะสิฏฐะภาคเนี่ยเกเวดะโกเวดะข้าอัจจุละเวสุวะอเวดะกะสิฏฐิทานเนี่ยเกร่อเวทาอัจจุโกเวดะสานหนูเหตะบลุมมินะเนาะเกร่อเวตะกอตะเคญะพูลาอูเวดะเลถีกโลโกตะดุเนี่ยบ้าเวตะชาเนี่ยไป ปักหัวเท่าเวลาปักหัวจะไปโดนจะไปถึงเข้าไว้เนี่ยอ๋อนุบ่ะโอดาปูลอปูเกลมมุเตมุลอื้อพะญาเนาะพวกกันย้อนเนี่ยมากิตะบ่าละบ่าเนาะตะเกใบนี่เนี่ยกระเตลว่าเดอยู่คอเนี่ยเอาไว้กับบ้านแหละกระตุสกัวแล้วเปยอกระดอเนาะดอแพ้แต่ชิคิสอเนี่ยแต่ว่าดาเนาะอเมริกาอะกะลูลาโอเลวิกีเมนเนี่ยอะมีว่าดาลาโรเบิร์ตเอฟโกเดกอเดก ดักกะเนอเวดะเฮเกเวดะทูดหมอเลมอซรูกะลุเลกอจตเตปูเนาะอเวดะโอดอตัปปะโจปะบอโดมาเนาะดอเวดะปาพลากะตัวปาพลาเท่าแวแผตาดีเนอร์อัจฉะกะตอเนี่ยเดกอจตเตอะคูอนาสิพะนี่บาคาเวดะเลอเวทิโคลตะบวยาบอบาเวดะดะถาจือปลาไม่รออะเตเลเนาะลอเวดะเลปวกกันยอโกปู นอเลือกบ้ามันหลบผู้ท้อดีต่ออยู่แต่ละปุกุตะคลิปนี่เนาะดอปัวไกรปลุกะราคอมมูนิตี้เลอบ้าชาตนาเกตอเมริกาอะกัลลูกายเตเบปัวตะวอพอกะปลุกะชะตม่อนี่ญาปัมตะดิเลตากอตาเขตขายตะบาตาบราเซอเล่เนาะปีกวาเวดาดิงิดอปัวอเวดากุเวชกอตัปเรสู À kalu, taru, a we da, Monsor, no. da ka lu ta ru a ka la he o we da la ko cho te pu le mo so ru mo so ta a mo so ru ni no khe ka nya we da mo le lo kwa we ta u sa ba ta ko da pu du pa su bo pu ku ba ku se se pha no pa pla ja di ta pe ba no te we da no do an ne ne pu a hu ge se pha i le ne sha a ta ka che ka cho a pho ko se pha i no te we da le, อาวเอเวรลีเนาะกวยรี so, so, nah in ูเรลีเลยอเมริกาอเมซอรูเลก็จอบเตะปูกเคต้าตามาเสดีต่อเลก็ชอบสนีเนาะอะคุตถนี้ตามบ้านเนเวดาก็อเมริกาตอปูเลยอเวอรเกชเอร์โดเตอได้ไปฮฮตาริดูด้วยมาหรอโดไปกับเพลป์าอสวอปุสิบากับบัสเกอร์ต้าหลบปีหลบผู้เดคาเกทศาสัตส์หรือเ่าต้าเกลคากับบัปไปตืุกุยเวนี่หรออันนี้นี่เนี่ยเอาเวด้า เวเวดาตรุอโมอซอ,อากาลุสิทธิาแกเฮนุโลเนาแกเฮนุโลกว่ัสโกเวดาตาโก,าต,ากาตาเคลาาเลบัวกอรีคีเบลามเชียงรายเดชเชียงใหม่อกากอรีลบาบัสเกดตาลอปีลอผุดสิทธิภาอีเนาะดอกอันเนี้เนี้ยเนี่ยบัวหูเกะกได้เลยเครือข่ายประชาชนปกป้องลูกน้ำโกกเนาเอาเยอ กรูกรที่พวกก่อผวกันเรแล้วเอาไว้คือกยาวไว้ที่โลกอกตะบอีเนาะอาไว้กุ้ยเสกกว่าลีเลตรูอากลูอาโอตรูอมสรูเนาะดอกเมเวาเฮลโดอกกะตสกุตาดปาสวโพแล์รก็ดูโอทอตามาอ่าแต่ยัลตาอุโคดอกบุตบลอนยอีเนาะดอปนกับปียตาตะบลูมีเล ปบันสกอสิทธพาพละทิกโ,กโลกก่ะปูดอเลอปัสสาวิทาโพสิทธิาแกเฮเซก็เดลลูลาทูสนูอัตคิตาลาสิพาปะกันลดูนเนอแพมืหนีมือซอคิชิตะซอเนาะเดวด้คิชิตะซอตะลานใหญหรอวันที่ยี่มิถุนายนอีหลอเนาะอะกุตาเนกอโดอตากโตสโกเอดอได้าลอออเลตตูอัมอซอเนยเฮทิเวด้าปัสวะพวตาตูบาสิทธา เดี el ke el ke ๋ยววูบักูเสบักาลกมควบคุมลพิษหนอกรูกรเรออะคอนโทรเวตุดตาปลาเลที่โุูนียอะมากว่าวลาเปิดท่อลุยบลอเลดอที่เวเมตาละหลอปลีนอกกอเหรอออจเนบาลือเน่บะูเซบาที่โครบุยหนอที่โครบุยก็วลอเซกอตุลตรุกอดีเวนาจลอเซกอตุลตรุกอดีอาโคานเก็เกตาลอปลีอดดอตะมีดอเนเลตระบปูเทวดาปนนาสปาตะเลตรุ အာပဒ uh, ိုးနေအတောအိုရာပေါ်လစ်စီဒီအစ်စစ်ကောပါအတောအိုရာနာကျော်ဘိုက်ဒေါ်အဝက်ထော့ဒေါမဲစစ်ကောလို့တာမသာဒီခေါဖလိုဝဲဒလောပွာတရူဂရဲန်ဒူနော်လောအဝဲလယ်နူလောဝဲဒလောဝါလောဂျိုဒိုကောစယ်နေဒေါ်ဝဲနေဝဲဒတတ်ခွေတိုင်ရလည်းကခုမဲခုထူမဲခုသာမဲခုလောမဲသစ်ဖာနေအဝဲအဝဲဒဒိုနေမဲတတ်ခွေတိုင်ရတဲ့တကနာခုဝဲတချိုကမှု เวกาล่ะตาลอปิลอปุลกะเกราะสาลุเวลาโอ้ละทีชลาอกบ่าดอกตกะดิบานเออเวฟิมาดาเอตะมัดตะถาบาอคอ묘ตาดอตะดอตาพระเกทีตมหาภัตติติตะปลาเนกะโอ้บาอคอซาเนมาดาเวที่เวตาเฮนุอาคูดอตาลุดอเปดุคนอคูเวดาปนะตะปะตาเลตะรัวปะดุซึกกอติคือบานนี่หรอเอาเวดาพวกกําเรือผู้สึกพระชวยรอดตาปะเรเล มอตออาลูเลยตะรุตะกะป่าเนาะดอตาเลอทที่ชิดซออีเนาะตากระดูโอรา่าตาบุผัดโด,ดตะไคเนี่ยเนาะโอเวด้าโกเวด้าปล่อยหลัวแม่น้ำโกกสายรวดของเนาะโกดอตาขุกตาเกตบลูมีเนา,โาะโกดอสเตเล กชอตะเลตาที่กตสกุตาจะดูกระนาวได้ที่พกอวโพสิทธิ์ผ้าละอบัสกตากตแขอตาให้กู้ให้ผาดอกตาตูบาสิทธิ์ผ้าดอปูรามแม่แลยอตาบ้าที่กอตาเบลวาอาตาบ้าตาสุตาสบาเนาะแต่คอโปรไว้ได้หลอดที่หลอดเชบ้าไม่ไม่เลยไปยอนไม่เสียเงาวอาเสียงาบ้าก็อบาไว้เจียเสอชั่วโมงเนาะไปย่อนไปดูก็เจอาแต่โคนาสิิผ้าเสกอเอาไวเชกกลอไวด้ ကလေဟာထပ်ပြရပေဒုစိကောနာကိနေတာလေထောလေထောအပ်ဒိတ်သာတောဥနတမီပါနော်တာကစောစီဝေဒာဒီနေအဝေဒာဤနေပကတဲမာတာဟုတာဝေခါယပ်ဘလလာလလီပာချတနာကေတဒိုနေတာတာစီချနောတောမီပါဖဲဝေဒာအမေရိကအမောဖောရူအတာဟုတာဝေဖူခောဝေဒာဒေါတာစီကလောနေဒိုနေဝေဒာတာပလဲစေကောလောကောအမေရိက ลิกกบมาเสวไว้อยู่เล่ตาตะไข้เดกก็ชอทนีเสกอตรัวไปดูเลกับบราสเีิกนเปล่าไม่ยอีกดอกก็ชอบทนีเวตาตรัวก็ชอบทนีได้เว้ยนะไปหยอกไปดูเล่กับบราเซิกนมาตาไว้ที่ตนานาทิินหลอดต่อไปเลยอยู่กับเม่ครูสิว่าอ๋ลหน่หรอเอาไว้แม่อเมริกามาเจอเวสิจะมีดอกอเมริเวด้หนหรอเนาะมตาก็สอนเดเวดเปิดนี่หรอสิบดอกกว่าเดียวชัวร စူတမနပေါ်တတာချယ်ရီ20လေး3ဒေါက်ပလင်ယာပွဲတော့တာယူကျော်ပါကဲတယ်ဘူး